หลายๆคนน่าจะเคยรู้จักกับ ferdinando innocenti นะครับผม The Father of Lambretta กันมาแล้วนะครับผมแต่ผมเชื่อว่ายังมีอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนน่าจะยังไม่รู้ วันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันกับ allRIDE BIGBRO ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ ferdinando innocenti นะครับผมเกิดเมื่อวันที่ 1 กันยายนปี 1891 นะครับผมถ้าตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็น่าจะสักประมาณ 133 ปีนะครับผมต้องเรียกว่าแก่มากๆนะครับผม ในตอนนั้นนะครับผมธุรกิจของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นธุรกิจเริ่มต้นนะครับผมเป็นช่างตีเหล็กมาก่อนนะครับผมแล้วก็ได้ย้ายไปอยู่ที่เมืองกอเซโตนะครับผมเพิ่งเป็นเมืองหลักของ Maremma นั่นเองนะ
อาชูเวฟขอพามาทำความรู้จักกับ Maremma กันสักหน่อยดีกว่านะโอ้เสียงเป็นอะไรทำไมต้องทำเสียงหล่อด้วยนะครับ <laughs> Maremma นะครับเป็นภาษาอิตาลีนะฮะแต่ถ้าเป็นภาษาลาตินเนี่ยเขาจะแปลว่าทะเลนะฮะเป็นพื้นที่ชายฝั่งทะเลตอนกลางของตะวันตกนะครับของอิตาลีนั่นเองนะครับผมติดกับทะเลเทอริเนียนนะฮะครอบคลุมพื้นที่ตะวันตกเฉียงใต้นะครับเดิมทีที่นี่เนี่ยนะครับผมการเป็นอยู่ของเขานะครับผมจะมีชาวบัตเตอรี่นะฮะหรือบัตเตอโรนะฮะจะเรียกอะไรก็เรียกนะโอ้ยชื่อยากจริงๆนะฮะอาศัยอยู่นะครับผมซึ่งการทำงานของเขานะฮะอาชีพเกษตรกรของเขาก็จะเป็นการเลี้ยงสัตว์บนหลังม้านั่นเองนะฮะขึ้นอินเสิร์ตมา นะฮะบัตเตอโรนะครับผมเขามาจะขี่ม้าสายพันธุ์หนึ่งนะครับใช้ทำงานนะฮะสายพันธุ์นี้ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับชื่อของม้านั้นก็คือ เรียกยากจังวะเอาเป็นว่าขึ้นชื่อแทนละกันมา พื้นที่ของ Maremma นะครับผมมีพื้นที่ประมาณ 5,000 ตารางกิโลเมตรนะฮะซึ่งเรียกว่าใหญ่มากๆนะครับ <laughs> Maremma นะฮะนอกจากนี้ได้ให้กำเนิดสัตว์นะฮะหลายสายพันธุ์เลยและหนึ่งในสายพันธุ์ที่คนน่าจะคุ้นเคยกันนะครับนั่นก็คือสุนัขต้อนแกะนะครับผมสายพันธุ์มาเลมาโนนั่นเองนะฮะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้นะฮะเอาไว้สอดแทรกกันนะครับผมตัดภาพไป
ในการย้ายครั้งนี้เนี่ยเขาก็ได้เปิดร้านฮาร์ดแวร์นะครับผมซึ่งในขณะเดียวกันแล้วเนี่ยก็ยังทำประกอบธุรกิจช่างตีเหล็กอยู่ด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็ในไม่กี่ปีต่อมานะครับผมร้านฮาร์ดแวร์ที่ 2 ก็ได้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ และในคศ 1931 นะครับผม ferdinando innocenti ก็ได้สร้างโรงงานชลประทานขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการริเริ่มสิ่งใหม่ๆขึ้นมาให้กับประเทศของเขาเองนะฮะ ในช่วงปี 1934 นะครับผมก็ได้มีการจัดแข่งขันฟุตบอลโลกขึ้นมานะครับผมซึ่งเป็นการจัดที่กรุงโรมนะฮะแล้วก็ได้ทาง Innocenti นะครับผมได้รับการว่าจ้างจากรัฐบาลอิตาลีในตอนนั้นนะครับเพื่อเป็นการขยายเรียกว่าขยายสนามให้สามารถรองรับความจุในเรื่องของผู้คนที่จะเข้ามาดูฟุตบอลโลกในครั้งนี้ได้อีกด้วยนะครับผมและในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะในช่วงเวลาเดียวกันก็ทาง Innocenti ก็ได้มีการผลิต Lambretta ขึ้นมาเช่นกันนะครับผมซึ่ง Lambretta ที่เราเห็นในช่วงนั้นก็น่าจะเป็น Lambretta Model A Lambretta Model B TV SX หรือว่ารุ่นต่างๆที่เกิดขึ้นมานะครับส่วนใครนะครับผมอยากรู้เรื่องราวของ Lambretta รุ่นไหนนะครับผมก็ลองคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลและนำมาทำคลิปให้ในครั้งหน้านะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับผมที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะยังไม่ทราบกันเกี่ยวกับ ferdinando innocenti นะครับผมแต่ว่าทาง allRIDE BIGBRO นะครับได้นำมาฝากกันนะครับ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับผมและกดติดตามนะครับผมช่อง channel ของเราไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆอย่างนี้จาก allRIDE BIGBRO อีกนะครับผมในครั้งหน้าเราจะมีสาระความรู้อะไรมาฝากกันนะครับผมติดตามให้ดีใน allRIDE BIGBRO และเจอกัน